อันนี้เหมือนเป็นของเล่นของลูกของคุณลุงขายเนื้อเขานะครับ น่าจะมีแบบเกี่ยวข้องกัน ตึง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 อันนี้มันน่าจะเป็นของเล่นความหลังนะครับ ที่เราได้ซ่อมนะครับ มาละ นี่มันของเล่น เอ้ย มันอยู่ไหน ใครมันมาทำไอ้เครื่องเล่นนี่ ตอนนี้นะครับ ลุงของ ลุงอ่าลุงขายเนื้อนะครับ ก็ได้ ถือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าตุ๊กตาโมบายที่มันเป็นหมุนหมุนหมุนแล้วก็จะมีเสียง เพื่อเขานึกถึงลูกของเขานะครับ นี่น่าจะเป็นของเล่นของลูกเขานะครับ พอเราเอามาเขาก็จะเข้าไปวางไว้นะครับ เพื่อไปดูลูกว่าเป็นยังไง แต่สติเขาก็ฟั่นเฟือนแล้วครับ เขาจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็กลัวพ่อมากถึงขั้นกรี๊ดแบบนี้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดังมาก สั่นประสาทสุดๆไปเลย เราเอาไม้นี้มาทำเป็นลูกรอกนะครับ เฮ้ย ใครทำเสียงอะไรหนวกหู ฉันจะรับตัว ฉันจะจับตัวคุณไว้นะครับ ก็เก็บนี้มานะครับ ตรงนี้มียาถ่าย ถ่ายอะไรกันล่ะ เอายาถ่ายมานะครับ เราเอายาถ่ายไปถ่ายขี้หมูนะครับ Where are you now แล้วก็เอาไอ้นี้ไปใส่ ในกระบะอาหารหมูนะครับท่านผู้ชมนี่คือรถบรรทุกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโหมดผี อ่ะใส่ยาถ่ายแล้วนะครับ น้องหมูก็จะมากิน โอเค แล้วน้องหมูก็มากิน ก็ขี้กันแล้ว เรากลับมาที่ห้องใต้ดินนะครับ ที่ห้องใต้ดินเนี่ยจะมีกุญแจ ซึ่งเมื่อกี้กูรูโยนไว้ตรงนี้ อ่า ผมโยนไว้ตรงนี้นะครับน้องๆ ทีนี้ก็ขึ้นมาครับ ทุกคน มา กุญแจนี้นะครับ เราจะเปิดตู้ที่มันมีเชือก เพราะว่าเราจะใช้ในการทำกลไกเพื่อช่วย ลูกที่ Mister Meat มันจับลูกของตัวเองลูกแท้ๆมา อ่า เขาเรียกว่าฆ่านะครับ มาทำก็เหมือนเหมือนฆ่านะครับ ทดลองหมูอ่ะ อ่า ตรงนี้
Or my father will show up.
ต้องยกลงขึ้นเพื่อปล่อยมันนะครับ มันเป็นสัตว์ก็เลยต้องใช้คำว่ามัน แต่เดี๋ยวมันจะเป็นคนนะครับ แอปเปิลเนี่ยเราจะล่อเขานะครับ เพราะว่าเจ้าเด็กผู้หญิงคนนี้ชอบกินแอปเปิลมากนะครับ ทีนี้เราจะมา เก็บขี้อ๋อต้องเอาถังครับ วิธีการซ่อมถังนะครับ มันมีหลายแบบอยู่ แบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราจะเอาเจ้าถัง
Noise, or my father will show up.
นะครับ เราจะเอาเจ้าถังนี้นะครับ ไปพ่นด้วยที่เครื่องออกไฟอ่ะรู้จักไหมครับ เครื่องพ่นไฟอ่ะครับ แล้วมันก็จะหายรั่ว แล้วก็วิธีที่สองนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่คนหลายคนเขาทำกันนะครับ ก็คือจุ่มเจ้านี่แต่ถ้าเราจุ่มเจ้าเนี่ยเราจะต้องหาถุงมือนะครับ เพื่อเปิดมันออกมานะครับ ทีนี้เราก็มาเปิดครีม เพื่อที่เราจะหาถุงมือว่าอยู่ในบ้านนี้หรือเปล่านะครับ มาที่ห้องนี้นะครับ เราจะไปเก็บขี้หมูต่อนะครับ ซึ่งการเก็บขี้หมูนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ถุงมือนะครับ เพียงแค่ใช้มือเปล่าของเราหยิบ เพียงแค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับ เราจะไปทำการหยิบขี้หมูมานะครับไม่ไม่แน่ครับว่าถุงมือน่าจะอยู่ไหนนั่น ผมว่าแน่เลยโรงนานะครับหรือเขาเรียกว่าโรงฟางนี่นะครับ อยู่ในโรงฟาง ทีนี้เราก็มองหาขี้หมูไว้ นี่ก็คือขี้หมูนะครับ ขี้ไว้หลายก้อนมาก ถ่ายอุจจาระเต็มคอกนะครับ เราจะใช้ขี้หมูนะครับ ในการทำเป็นยาส่วนผสมนะครับทีนี้เราจะเอาถังนี้นะครับ ถังที่เราซ่อมแล้วนะครับ ตักน้ำสีแดงนะครับ น้ำสีแดงนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า น้ำที่จะทำให้มนุษย์กลายเป็นหมูหรือว่าเปลี่ยนวิวัฒนาการจากหมูเป็นมนุษย์นะครับ เอาถังใส่นู่นนะครับ แล้วก็เราจะใช้ข้อเหวี่ยงนะครับ ในการดึงถัง position นะครับ ถัง potion เขาเรียกว่า potion นะครับ ไอ้น้ำสีแดงๆที่ลุงขายเนื้อเนี่ย เอามา เอามาทดลองหมูนะครับ ทีนี้ก็จะเอาไปไว้เตรียมอุปกรณ์ไว้ที่นี่นะครับ เพื่อที่ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะต้องยิงคุณลุงขายเนื้อนะครับ Who is that กูนี่แหละ มึงมองไม่เห็นเพราะกูเป็นผี ไม่ใช่เป็นผี เพราะว่าล่องหนนะครับ มีวิชาอาคม หมูกลายพันธุ์นะครับ นี่ก็คือหมูกลายพันธุ์น่าจะเป็น น่าจะเกี่ยวข้องกับ Mister Meat เพราะว่าหมูตัวนี้นะครับ มีเลขสิบสามตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเล่นแล้วนะครับ ได้เวลาจัดการ Mister Meat นะครับ อ่า มีเรื่องราวของไดอารี่นะครับ ที่หลายคนถามเข้ามา เรื่องราวนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ เมื่อวานนี้แม่กับน้องสาวฉันออกไปเดินเล่นกัน ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเขาไม่ให้ฉันไปด้วย ที่เป็นวันสวยงามขนาดนี้ แต่แม่กลับร้องไห้หนักเลย แม่มีอาการภูมิแพ้และดูเหมือนว่าปีนี้จะมีดอกไม้อยู่ในสถานแถวนี้เยอะเลยทีเดียวด้วย ฉันแน่ใจว่าแม่คงไม่ร้องไห้อีกแล้ว เพราะแม่จากไปไกลแสนไกลแล้ว พ่อฉันบอกไว้อย่างนั้น แต่ฉันหวังให้แม่กลับมาเร็วๆ ถ้าฉันถอนดอกไม้ในสวนหมด แม่ก็จะกลับมา ไดอารี่ที่สองนะครับ จะซ่อนอยู่ข้างๆตู้ห้องน้ำนะครับ ข้างตู้ห้องน้ำ อ่า วันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นักวิทยาศาสตร์คนนั้นบอกเล่าเรื่องอันน่ากลัวอย่างสุดขีดให้ฉันรู้ เขาบอกว่าพ่อไม่ได้เลี้ยงฉันดีนัก เขาบอกว่าฉันต้องกล้าหาญเข้าไว้ แล้วบังคับให้พ่อบอกความจริงให้ฉันรู้ ฉันไม่รู้ว่าเขาพูดถึงอะไร พ่อฉันโกหกเหรอ เขาไม่ได้รักฉันเหรอ พรุ่งนี้ฉันจะไปลงนา แล้วแอบเข้าไปในห้องแลบใต้บ่อน้ำ ฉันอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น แม่จะรู้ แม่จะอยู่ที่นั่นหรือเปล่า แม่เธอตายแล้วนะไอ้หนู มาข้อที่สามนะครับ บ้านนี้ท่าทางไม่มีความสุขเอาซะเลย ไดอารี่ที่สามนะครับ จะตั้งอยู่ที่ห้องของลูกนะครับ วันที่ สิบสาม เดือนมกราคม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไม่มีดอกไม้เหลือในสวนอีกต่อไป ฉันโยนดอกไม้ที่อยู่ในบ้านทิ้งไปหมด ดอกไม้ที่อยู่ในสถานแถวนี้ ก็โดนเหยียบขยี้แหยะแหลกไปหมดนะครับ แต่ฉันก็คงยังอยู่อย่างโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวสุดเปลี่ยวเลย เพราะว่าพ่อก็ยังขังตัวเองอยู่ในโรงนาสีฟ้านั่น ในนั้นมีคนเยอะขึ้นนะ บางทีก็ได้ยินเสียงหมูร้องด้วย เพื่อนร่วมงานของพ่อบางคนก็ดูดีนะ แต่ไม่มีใครอยากคุยกับฉันเลย มีแค่คนเดียวที่ทักทาย ตอนฉันมาใกล้ๆประตูโรงนา ว่าไงรีเบคก้า อยากได้แอปเปิลไหม อืม รีเบคก้าชอบกินแอปเปิลนะครับ อย่างที่ผมบอกไป แล้วโรงนาประตูสีฟ้านะครับ ที่เราเคยไปช่วยเอมิเลียนะครับ ซึ่งเขาน่าจะเป็นผู้ทดลองนะครับ อ่า ทีนี้ไดอารี่สุดท้ายนะครับ ซึ่งจะอยู่ในห้องของลูกสาวนะครับ ไม่รู้นะครับว่าลุงขายเนื้อมีลูกกี่คนนะครับ แต่ว่าน่าจะมีหลักอีกอีกคนนึงมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ไดอารี่สุดท้ายนะครับ ยี่สิบ เดือนธันวาคม สวัสดี ไดอารี่ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉันไม่ค่อยได้เขียนถึงเธอเท่าไหร่ แต่ฉันก็ไม่อยากเขียนนะ แม่ก็ยังไม่กลับมาบ้านเลย ฉันเองก็ไม่ได้ไปโรงเรียนมาสักพักแล้ว เพราะรถบรรทุกเสีย และพ่อก็ไม่มีเวลาซ่อมสักที เอาแต่ใช้เวลาทั้งวันทำงานอยู่ชั้นใต้ดิน อย่างหนึ่งก็คือ ฉันว่าพ่อแต่งห้องแลบด้วยไฟคริสต์มาสแหละ ฉันดีใจมาก เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานมีแสงสีแดงสว่างจ้าออกมาจากบ่อน้ำด้วย บางทีพ่อคงเตรียมงานปาร์ตี้เซอร์ไพรส์อยู่ใต้นั้น และทุกคนก็มาพร้อมหน้ากัน ฉันอยากให้พวกเราทุกคนได้พร้อมหน้าพร้อมตากันที่บ้านจัง ครอบครัวนี้น่าจะขาดความอบอุ่นครับ อ่า บ่อสีแดงอ่ะ มันไม่ใช่บ่อคริสต์มาสหรอกนะหนู มันคือบ่อน้ำที่ทดลองมนุษย์ให้กลายเป็นหมูได้ไงล่ะ <laughs> ดูมันหดหู่นะครับ บ่อสีแดงนั่นน่ะ นั่นน่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะอ๊ะ เฮ้ยพังเลยอ่ะ เนี่ย แล้วก็ รถบรรทุกคันนั้นแหละ คือรถบรรทุกที่เสีย โอ้โห พ่อครับ พ่อ Mister Meat เอารถขับไปส่งลูกที่โรงเรียนอย่างนี้เลยเหรอ เป็นรถบรรทุกเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป ปล่อยรีเบคก้าดีกว่า มาอ่า ไปปล่อยรีเบคก้า เราจะไปที่ห้องนี้นะครับ อืม มา ทุกคนมา ทุกคนมา
Don't make a noise, or my father will show up.
Cutscene ครับผม รีเบคก้า ออกมามา เฮ้ยเสียงเหมือนเกมนี้เลยอ่ะ เกมอะไรอ่ะ เดดพาร์ เฮ้ย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เขากลัว ถ้าเราไม่รอแอปเปิลอ่ะ เขาไม่มาแน่นอน จะหนีไปไหนอะลุง กูอิดดงอิดได้แล้วไม่สน มานี่เรเบคก้า มากินแอปเปิลมาหนูน้อย ไม่ต้องกลัวนะ ไอหมู ไอหมูตด เดี๋ยวกูยิงแม่งตายเลย เมื่อกี้พี่ลองยิงมันตายแล้วนะครับ ตายคากรงเลย น้องๆอยากทำก็ทำได้นะครับ ไปเอาลูกซอง sniper มานะ เอ้ย เอา เอากระสุนมานะครับ แล้วเงียบเงียบ แล้วก็น้องก็เอาปืนมา แล้วก็ส่องเข้าไปในกรง น้องก็ยิงมัน มันก็จะตายเลยครับ ฮักหมั่นไส้นะ หรืออยากจะให้พี่ทำคลิปไหม เหรอ ถ้าน้องๆอ่ะเกลียดวิทยาศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์ น้องก็เรียกมันเข้ามา น้องก็ยิงให้มันตายเลยครับ ไม่ก็ให้อยากสะใจหน่อยก็เอา Mister Meat มา เหมือนคนโรคจิตเลยนะ ผมเนี่ย <laughs> แล้วก็เอามา มันก็จะทุบหัว มาในเรเบคก้า เรเบคก้า ลุงเนื้อเป็นอสุรกาย ตอนที่ฉันเห็นนะ เขาทำกับรีเบคก้า ฉันหวาดผวาจนต้องหนีออกมาเลย แต่ตอนนี้พอคุณมาช่วย ฉันถึงเข้ามาได้เนี่ย ไป นักวิทยาศาสตร์ เอาเด็กตัวผู้หญิงมาให้ฉัน เอาละเจ้าหมูน้อยมา เราเจ้าหมูน้อย รีบวิ่งไปดิ ไปไปไปเร็วๆเข้าเร็วเข้า แล้วเจ้าหมูน้อย มานี่อุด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 มาเร็ว มันเป็นเด็กปัญญาอ่อนนะครับ ตอนนี้มันไม่มีความรู้เรื่องเลย ต้องให้ต้องคอยเรียก ต้องคอยเรียก เร็วเจ้าหมูน้อยเอาละมามามาเจ้าหมูน้อยเรเบคก้า แอปเปิลแอปเปิลน่ะแอปเปิลน่ะ ต้องการมันใช่ไหม ฉันต้องการมันอย่างเดียว แอปเปิลน่ะ อยากได้มากเลย มันพูดนะไอรีเบคก้าไม่ใช่ผมพากนะ เออเข้ามา อยากได้ก็มาเร็ว มาเร็ว กินแอปเปิลมา
Apple?
ล็อกห้องก่อน ล็อกห้อง นักวิทยาศาสตร์บอกมา ฉันต้องการส่วนผสมพิเศษบางอย่างเพื่อใช้ในงานของฉันไปเอามาให้หน่อย ส่วนผสมที่ต้องการก็คือขี้หมูกลายพันธุ์ อ๋ออยู่นี่แล้วก็ถัง potion สีแดงนะครับ อ๋อใส่ในนี้เลยใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์การทดลองวิทยาศาสตร์ โอ้ย potion ใช้แค่นิดเดียวแล้วทำไมให้ผมเอามาต้องเป็นกะละมังมันหนักนะ เสร็จแล้วนักวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วครับ อ๋อดีมาก ใช่แล้วนั่นแหละอันนี้อีกสักหน่อยอันนั้นอีกสักนิดส่วนผสมเขย่าเขย่าขยี้ very well อืมมันดีมากเลยเสร็จแล้วไอ้หนูรีเบคก้ามาชิมน้ำม่วงแล้วมันคือน้ำแอปเปิ้ล ว้าวหอมจังเลยเออ เอออยากอ้วกอ่ะถ้าผมเห็น กินไปได้ไงขี้ อะไรนะนี่มันอะไรนี่ฉันเปลี่ยนร่างอีกแล้วเหรอ yes มันได้ผลฮ่าฮ่าฉันกลับมาเป็นผู้หญิงปกติอีกครั้งแล้วไปกันเถอะ ไปออกเลยเปิดล็อกแล้วทิ้งผมไว้ ได้กลับมาเป็นคนอีกครั้งนะรีเบคก้า เออ เออไม่ยอม เป็นไปได้ยังไงนี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เออเออไม่มันเป็นไปไม่ได้พ่อฉันแม่พี่สาวหรือน้องสาวไม่รู้ได้แล้วแกจะรู้ฉันจะไล่ล่าแกไปจนวันตายแกไม่มีทางหนีรอดไปได้ไหนบอกว่ารถบรรทุกเสียไงซ่อมได้แล้ว เป็นเรื่องแล้วทำได้ดีมากคุณช่วยพัฒนายารักษาและรีเบคก้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างสง่างาม ลุงเนื้อหลุดไปจากฟาร์มแล้ว เนื้อเรื่องเข้มข้นสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม <laughs> ตำรวจมากันใหญ่ จบแล้วลุงเนื้อหลุดไปแล้วเอาไงล่ะ จะเป็นยังไงก็ต้องติดต่อแล้วติดตามแล้วชมกันต่อไปนะครับ นักแปลขอบคุณภาษาไทยนะครับหรือออโต้แกรมแล้วก็ Mister Tgamer ก็คือผมเองผมเป็นคนแปลนะ ให้ท่านผู้ชมรู้ไว้นะครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามก็จะเป็นกำลังใจให้กับช่องผม มากเลยนะครับทำไมหน้าผมดูเมาๆอย่างเลย ผมง่วงแหละผมไม่ได้นอนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ see you again เจอปืนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย